ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อรัตดาวันศักดิ์พรหมค่ะ อยู่บ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสองนะคะ หมู่ ห้า ตำบลอิปัน อำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนี้ทำผักไฮโดรโปนิกค่ะ อ่า เป็นผักในระบบน้ำวนนะคะ ไม่ใช่น้ำนิ่ง ตอนนี้ทำมาประมาณ เจ็ด ปีแล้วค่ะ อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ดเลยอะค่ะ นับตั้งแต่เริ่มเพาะเมล็ด รายได้ต่ออาทิตย์ก็ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่ออาทิตย์นะคะ ตรงนี้ยังยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย แล้วก็ก็จะมีสถานศึกษาสำหรับเด็กๆใกล้บ้านนะคะ ที่คุณครูเขานำพานำนำพาเด็กๆเข้ามาเพื่อให้เรียนรู้ความแปลกใหม่ค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มันจะตอนนี้ที่ทางทางฟาร์มเนี่ยเป็นชื่อฟาร์มสมพงษ์ฟาร์มอะค่ะ ติดต่อได้ทางเพจสมพงษ์ฟาร์มเลยนะคะ เบอร์ติดต่อก็จะเป็นเบอร์เบอร์ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ ห้า เก้า ห้า สาม เก้า เก้า ค่ะ ทางผักก็จะเป็นผัก green oak กับ red oak ค่ะสำหรับผู้รักษาสุขภาพนะคะ เป็นผักปลอดสารนะคะ แล้วก็ผักก็จะกรอบสดใหม่ตลอดทุกวันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัจฉริยาหนูนินนะคะอาตอนนี้เปิดสวนแคคตัสอยู่ค่ะ อยู่ที่ตำบลอีปานอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ตอนนี้เปิดอยู่ที่บ้านนะคะ เปิดกิจการมาได้แล้วประมาณ ห้า ปีค่ะ เปิดมาประช่วงประมาณโควิดค่ะแรกๆรายได้ขายดีเลยค่ะ ช่วงโควิดนะคะ แต่หลังๆก็ตอนนี้จะเน้นส่งต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกโซนยุโรปค่ะ รายได้ต่อเดือนก็ประมาณหากเดือนไหนขายดีก็ประมาณหกหลักค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นถึงหนึ่งแสนนะคะ ต่อเดือนค่ะ ส่วนใหญ่จะที่สวนนะคะ จะเปิดขายเน้นเป็นยิมโนเป็นหลักค่ะ แต่ก็ยังจะมีสายพันธุ์อื่นประกอบด้วยค่ะ ทั้งเอสโตรยิมโน แล้วก็พวกเมมต่างๆค่ะ
ครับวันนี้ผมนายปรีดานุ่นินครับก็คือเป็นเกษตรกรที่ว่ามีความประทับใจในเศรษฐกิจพอเพียง ก็เลยน้อมนำพระราชดำรัสมาปฏิบัติ ทำโคกหนองนา ก็เข้าไปอบรมเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ยักษ์ หนึ่งสัปดาห์ก็เลยกลับมาทำ ในโดยส่วนตัวแล้ว ชอบความเรียบง่าย
ครับ สวัสดีครับ ผมนายวีรยุทธ์วรรณศรีนะครับ ก็เป็น Young Smart Farmer จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็ในส่วนก็ทำเป็นแปลงผสมผสานนะครับ แปลงนี้ก็มีพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่ แบ่งเป็นพืชหลัก เป็นปาล์มน้ำมัน หกไร่นะครับ ก็เป็นปาล์มน้ำมันที่เรา ปลูกแล้วก็ ใช้ระบบน้ำอัจฉริยะตั้งแต่ปลูกดูแลนะครับ ซึ่งก็ในส่วน พื้นที่ที่เหลือนะครับ ก็เป็นแปลงผสมผสานมีหลากหลาย พืชนะครับ ก็หลักๆก็คือทุเรียนส้มโอ แล้วก็พวกฝรั่งกิมจู แล้วก็มีพริกไทยนะครับ ผมจะปลูกมากเป็นแนวริมแดน เป็นไม้ป่าเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ใต้ใต้ต้นไม้ทุกต้นก็เอาพริกไทยไปใส่เพื่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะครับ แล้วในแปลงเราก็ยังแบ่งพื้นที่เป็น แปลงเพาะพันธุ์ไม้ คือพืชทุกอย่างที่ปลูกในแปลงครับ ก็จะจับมาใส่ ทุ่งเพื่อค่ายพันธุ์ไม้ไปด้วยนะครับ เพื่อสร้างมูลค่า ก็มีมะนาวในบ่อซีเมนต์นะครับ แนวคิดที่ว่ามาทำเกษตรผสมผสานนะครับ จริงๆในครอบครัวผมก็มีพืชเศรษฐกิจหลักนะครับ ก็คือปาล์มน้ำมัน แล้วก็รองลงมาก็คือทุเรียน แต่ว่ามีความคิดว่า คือความสร้างความหลากหลายครับ ช่วยกระจายความเสี่ยงในการดำเนินชีวิต เพื่อว่าพืชเศรษฐกิจหลักตัวไหนมันไปไม่รอด เราก็ยังมีรายได้ในส่วนอื่นมามาเสริมนะครับ ก็พยายามทำพื้นที่เล็กๆให้เกิดมูลค่านะครับ ก็ มีการปลูกหลายๆอย่างเพื่อ สั่งค่ายผลผลิต แล้วก็มาค่ายพันธุ์ไม้ด้วยนะครับ